สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญา ยออัครกุล รหัสนิสิต หกหกศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดเก้า เลขที่ สามสิบแปด ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างกราฟโดยใช้โปรแกรม Excel ค่ะ ซึ่งกราฟที่เราจะสร้างนะคะ ก็คือเป็นกรณีที่ไม่ยับยั้งและยับยั้ง Diagnosis of Enzyme Inhibition Using Excel Solver นะคะ ซึ่งอันดับแรกค่ะ เราจะมาที่โปรแกรม Excel ค่ะ แล้วก็จากนั้นเราจะทำการคัดลอกค่ะ เราจะทำการคัดลอกแหล่งอ้างอิงของเรานะคะ นี่นะคะก็จะเป็น reference ที่เราหาไว้ก็คือคัดลอกค่ะ โอเค แล้วก็จากนั้นไปที่ Google ค่ะ กด paste วาง โอเค ซึ่งกดไปที่อันตัวที่สองนะคะ ลิงก์ที่สองก็คือกด submit submit โอเค จากนั้นเราก็กรอก password แล้วก็ ไอ ดี อะไรเรียบร้อยนะคะ ซึ่งหนูได้ทำการหาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแหล่งอ้างอิงที่หนูได้ทำการหาไว้นะคะ ที่จะนำมาใช้ในการทำโปรแกรม Excel ในวันนี้ค่ะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราจะมาเริ่มการทำโปรแกรม Excel กันเลย โดยการที่หนูนะคะได้ทำการกรอกข้อมูลรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้ว บางส่วนเนาะ จากนั้นค่ะเราก็กดที่ช่อง ซี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่อง ซี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นการหาค่า วี ศูนย์ ค่ะ ตามสมการก็คือ วี ศูนย์ เท่ากับ วี max คูณความเข้มข้นของ S หารด้วยค่า เค เอ็ม บวกความเข้มข้นของ S ค่ะ จากนั้นทำการถ่ายทอดคำสั่งลงมาค่ะ โอเค จากนั้นเราจะมาปรับตรงนี้นะคะ กดไปที่ number ค่ะ จากนั้นกดทศนิยมให้เป็น สาม ตำแหน่ง โอเค เรียบร้อย ต่อมามาที่ช่อง จี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นการถ่ายทอดคำสั่งลงมาค่ะ โอเค ช่อง จี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นการหาค่าผลต่างกำลังสองจากที่เราได้จากผลการทดลองนะคะ กดมาที่ number เหมือนเดิม จากนั้นปรับทศนิยมให้เป็น สาม ตำแหน่งค่ะ โอเค ต่อมามาที่ช่อง อ่า จี สามสิบเก้า นะคะ โอเค เป็นการหาผลรวมค่ะ เราก็กดพิมพ์คำว่า sum นะคะ แล้วก็กดวงเล็บ จี ยี่สิบเอ็ด colon จากนั้น G สิบ อ่า จี สามสิบแปด โอเค เรียบร้อย จากนั้นกดวงเล็บปิดค่ะ โอเค กด enter ก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมานะคะ โอเค เราจะมาทำสร้างกราฟกันค่ะ เราจะย้ายกราฟอันนี้ไปก่อน โอเค ซึ่งเราก็ทำการลากคลุมตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่ช่องนี้นะคะ ลากคลุมลงมาถึงช่องนี้ โอเค จากนั้นกดไปที่ insert ค่ะ แล้วก็กดสร้างกราฟแบบจุดนะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นจะมา copy ตรงนี้กันก่อน โอเค ขอขยายกราฟนิดนึง โอเค เรียบร้อย จากนั้นค่ะ เราจะทำ อ่า ทำการเปลี่ยนชื่อกราฟนะคะ โอเค เรียบร้อย เราก็ได้ชื่อกราฟเสร็จเรียบร้อย จากนั้นกดที่กราฟค่ะ จากนั้นคลิกขวาค่ะ กดไปที่ select data ค่ะ โอเค กดไปที่ซีรีส์หนึ่ง จากนั้นกด edit ค่ะ เพื่อทำการแก้ไขชื่อนะคะ ซึ่งชื่อกราฟอันแรกที่เราจะใช้นะคะ ก็คือ อ่า without inhibitor ค่ะ ก็พิมพ์ อ่า with t h o u t without inhibitor โอเค กดโอเค เรียบร้อย จากนั้นมาที่ซีรีส์สอง กด edit ค่ะ อันที่สองนะคะ เราจะเขียนว่า with inhibitor เฉยๆ โอเค โอเค กดโอเคค่ะ จากนั้นกดโอเคอีกรอบหนึ่ง โอเค เรียบร้อย เราก็จะได้ชื่อตามนี้นะ ต่อมาเรากดที่กราฟค่ะ จากนั้นกดไปที่ select data ทำการ solver ค่ะ โอเค ซึ่ง solver จะใช้ จี สามสิบเก้า กด min แล้วก็เป็น บี สิบหก ถึง บี สิบเจ็ด นะคะ กดติ๊กถูกตรงนี้ออก แล้วก็ที่ช่องตรงนี้เราจะเขียนว่า จี อาร์ เอช จี อาร์ จี อ่า nonlinear นะคะ กด solver ค่ะ กดโอเคอีกครั้งค่ะ โอเค เรียบร้อย เราก็ได้ทำการ solver เรียบร้อยแล้ว กดที่กราฟค่ะ คลิกขวากด select data โอเค จากนั้นเราจะมาทำการเพิ่ม กดไปที่ add ค่ะ โอเค อ่า กด add แล้วก็อันที่สองเราจะพิมพ์ชื่อว่า อ่า W I อ่า model โอเค model underscore จากนั้น fit fit โอเค ต่อมาช่องของแกน x ก็คือช่องตรงนี้นะ เราก็ทำการลากคลุมมาเลยค่ะ โอเค ได้เรียบร้อย จากนั้นแกน y เราจะใช้เป็นช่อง b ค่ะ เราก็ทำการลากคลุมลงมา โอเค จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อมามากด add อีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งน่ะน่าจะเป็น R W L เท่ากับ model fit หนึ่งนะคะ เราก็ทำการพิมพ์ อ่า underscore underscore อีกครั้ง แล้วก็กด อ่า วงเล็บหนึ่งวงเล็บ โอเค เรียบร้อย ซึ่งแกน x เราก็จะให้เป็นช่อง A เหมือนเดิม โอเค ส่วนแกน y นะคะ เราจะใช้เป็นช่อง C ค่ะ ลากคลุมลงมา โอเค เรียบร้อย จากนั้นกดโอเค ได้ทั้งสี่ตัวแปรหมดแล้วนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ โอเค เรียบร้อย เราก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมา เราจะมาทำการเปลี่ยนนะคะ โดยการที่เรากดตรงนี้ อันนี้เนี่ยจะจะเป็นช่อง C นะคะ ให้เราทำการ ขยายค่ะ ขยายกราฟก่อน โอเค ช่องอันนี้นะคะ ช่องนี้ ช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องของอ่า ดับเบิลยู แอล Model Fit นะคะ ช่องนี้ก็คือมันจะเป็นเส้นสีชมพูกด อ่า จากนั้นคลิกขวาค่ะ กดอันนี้ กดดับเบิลคลิก โอเค อันนี้มันจะเป็นช่องเส้นสีเขียวนะคะ กดไปที่เทถังสีค่ะ กด marker แล้วก็กดเป็น opposite อันนี้ก็คือจะเป็นลาย โอเค อันนี้กดโอเค ต่อมา fill ก็กด non fill ค่ะ กด solid fill เทถังสีเราจะใช้เป็นเส้นสีเขียวนะ เรียบร้อย solid line เดี๋ยวนะ ขอย้อนกลับนิดนึง <coughs> โอเค ช่องนี้ก็คือเป็นช่องเส้นสีเขียว กดไปที่ marker กด solid solid line กดสีเขียว เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีเขียวนะ โอเค แล้วก็สร้างเส้นก็คือไปที่ solid line ก็จะได้เส้นสีเขียวออกมา ต่อมา มาที่กดคลิกตรงนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเส้นสีชมพูนะคะ ให้เรากดไปที่เทสังขีสีค่ะ กด marker ค่ะ จากนั้นเราจะเป็นกดเป็น so fill line จากนั้นอ่าเราจะเปิดไปที่ line ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นกด solid line เป็นเส้นนี้ แล้วก็ไปที่สีชมพู จากนั้นเปลี่ยนเป็นอ่าเป็นเส้นประ โอเค แล้วก็เป็นอันนี้ line แล้วก็กดเป็น no fill แล้วก็ no line โอเค เรียบร้อย ต่อมามาที่ช่อง ต่อมามาที่จุดสีน้ำเงินนะคะ ตรงจุดอันนี้จุดสีส้มตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น Fit Inhibitor นะคะ ช่องนี้เนี่ยเราจะปรับให้มันเป็นช่องเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้จะเป็น non line โอเค กดไปที่ marker ค่ะ no fill จากนั้นกด solid line โอเค ซึ่งเราจะเลือกตรงนี้นะคะ เป็นตัวสีกด built in ค่ะ อันนี้จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะ โอเค กด no fill no solid line กดเป็นช่องสีน้ำเงินค่ะ โอเค ก็จะได้ช่องประมาณนี้ ต่อมา มาอีกช่องหนึ่งสุดท้ายนะคะ ก็คือกดที่ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นช่องแรกนะคะ ก็คือเป็น without inhibitor ค่ะ กดไปที่ถังสีค่ะ จากนั้นอันนี้เนี่ยกดไปที่ อ่า อันนี้จะเป็น solid line เป็น no line แล้วก็กดไปที่ marker ค่ะ no fill ค่ะ solid line ซึ่งอันนี้เราจะเลือกเป็นสีชมเออสีแดง โอเค แล้วก็กดไปที่ marker opposite กด built in กดเป็นวงกลม โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้วงกลมสีแดง โอเค ตอนนี้สัญลักษณ์ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราทำการ โอเค เรียบร้อย ซึ่งกราฟแรกก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมามาที่ตารางที่สองนะคะ ตารางที่สองเนี่ยมันเป็นการหา competitive inhibition ของ ซี แอล ค่ะ ซึ่งเราก็จะทำการมาที่ช่อง เค ยี่สิบเอ็ด ค่ะ กดไปที่ช่อง เค ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ทำการถ่ายทอดคำสั่งมาเลยค่ะ โอเค ซึ่งอันนี้นะคะ ช่อง เค ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นการหาค่า วี ศูนย์ ค่ะ ตามสมการก็คือ วี ศูนย์ เท่ากับ Vmax คูณกับความเข้มข้นเท่ากับ เค เอ็ม วงเล็บ หนึ่ง บวกความเข้มข้นของ I หารด้วย เค ไอ ซี คูณวงเล็บบวกด้วยความเข้มข้นของ S ค่ะ โอเค จากนั้นเราก็มาปรับตรงนี้นะคะ กดไปที่ number ค่ะ เพื่อปรับเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะ ต่อมามาที่ช่อง โอ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทำการถ่ายทอดคำสั่งลงมาเลย ซึ่งอันนี้นะคะก็คือจะเป็นการช่อง โอ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เป็นการหาผลต่างกำลังสองที่ได้จากการคำนวณจากการทดลองค่ะ เราก็กดไปที่ number นะคะ แล้วก็กดปรับเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง โอเค เรียบร้อย ต่อมามาที่ช่อง โอ สามสิบเก้า นะคะ ก็คือเป็นการหาผลรวมเหมือนเดิม ก็คือเรากดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็กด sum ค่ะ โอเค กด sum อ่าวงเล็บ O ยี่สิบเอ็ด แล้วก็กด colon แล้วก็ O สามสิบแปด ค่ะ โอเค กดวงเล็บปิด โอเค เรียบร้อย กด enter ก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมา ค่าผลรวมเนาะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือได้พอตกราฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือกราฟจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราขอปรับแต่งตรงนี้นิดนึง โอเค เรียบร้อย จากนั้นนะคะก็คือ เราจะทำการ solver ค่ะ กดไปที่กราฟนะคะ จากนั้นกด select data ค่ะ กดไปที่ solver ค่ะ โอเค ซึ่งค่าของ solver ตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนจากช่องอ่า เปลี่ยนจาก G เนี่ยเป็น O โอเค แล้วเรากด min ค่ะ ต่อมาเราจะเปลี่ยนจาก B เนี่ยเป็นตัว J ค่ะ อ่า ตัว J เนาะ แล้วก็จากเลข สิบเจ็ด เนี่ย มันจะเป็นเลข สิบแปด ค่ะ ก็คือจาก เจ สิบหก มาถึงช่อง เจ สิบแปด ค่ะ โอเค กดติ๊กเอาติ๊กถูกตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ช่องนี้ก็คือจะเป็น จี อาร์ จี nonlinear กด solver ค่ะ กดโอเคอีกครั้งค่ะ โอเค เรียบร้อยทำการ solver เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมา เราคลิกไปที่ช่องนี้นะ ช่องสีเหลือง โอเค เราจะเปลี่ยนจากสีเหลืองตรงนี้ให้เป็นสีเขียว โอเค เรียบร้อยแหละ ก็คือจะได้ช่องประมาณนี้ ก็คืออ่า inhibition เนี่ย ช่องอ่าอ่าช่องวงกลมสีแดงตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น without inhibitor ก็คือเป็นมีแกน x เนี่ยเป็น substrate ก็คือความเข้มข้นของ S และแกน y เนี่ยเป็นค่าของอัตราเร็วค่ะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะใช้แกน x แกน y เหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่างตรงช่วงของค่าของที่เราหานะคะ โอเค ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ทั้ง สอง โมเดล ซึ่งกราฟก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนี้ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ